ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำ master ตัว นก Y กันเลยนะครับ ชื่อมันอ่านยาก Y V E L T A เขาเรียกว่านก Y แล้วกัน จะได้ง่ายๆ นก Y นะครับ นี่ อันนี้เป็นร่าง ธรรมดาแฟตเรียบร้อยแล้ว skill ก็รีมาประมาณหนึ่งนะครับ ก็ skill passive ก็เป็นทอง นอกนั้นก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นแค่เพิ่ม damage เฉยๆสายฟ้าก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ตัวริบบิ้นใส่ไปอะไรดี ใส่เป็นริบบิ้นขอพรแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คือ <laughs> มันใช้ ห้าพัน ใช่ไหม คือเมื่อกี้มันไม่พอ ก็เลยต้องแลกเพิ่มมาสักหน่อย อ่ะ ทีนี้เราก็แลกรัวๆเลยนะครับ ห้าพัน ชิปกับร่าง master นก Y โอเค ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ สองร้อย สติกเกอร์ ทีนี้เราก็ไปทำการ อัพขึ้นร่าง master กันเลย อืม มาแล้ว แต่ อืม เดี๋ยวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอไป รีวิวร่างธรรมดาก่อน แล้วค่อยมารีวิวร่าง master เนาะ ให้มันยาวหน่อย ไม่ใช่กดอัพร่าง master ปุ๊บปิดคลิปจบเลย อันนี้มันก็จะเร็วเกิน ไป เดี๋ยวเราไปรีวิวร่างธรรมดาก่อนว่ามันจะแตกต่างจากร่าง master มากไหม มีอะไรบ้างที่แตกต่างนะครับ คุณมาโครเราจะใช้เป็นตัว โซโลอาร์คยืนข้างกัน ไม่น่าทำได้อะไรได้ เรียบร้อย เออ ร่างถ้าเป็นร่างธรรมดานะครับ หลักๆมันทำได้อย่างเดียวคือตัดเลือดเฉยๆ มันยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่เดี๋ยวพอถ้าขึ้นไปร่าง master น่ะ ออพูดก่อนเลยว่า ulti มันอ่ะ จะทำให้สามารถเจาะทะลุอมตะโฮโอได้ แล้วก็ทะลุ ulti ของโฮโอได้ที่มันจะเป็น ที่แบบว่า จำได้ไหมที่รีวิวโฮโอไป พอตายมันจะฟื้นคืนชีพด้วยเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนกวายร่าง master แล้วมันสามารถเจาะ ตรงนั้นได้เลย ตรงที่มันทำให้ฟื้นฟูเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันจะทำให้สลายผลนั้นหายไปเลย แล้วก็โฮโอนะมันจะมี Ash Body ใช่ไหมที่พอ ตายอีกมันก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจะไม่ผิด Ash Body ที่เป็น Ash Body ฟื้นคืนชีพกับ ulti ที่เป็น ulti ฟื้นคืนชีพ แล้วก็ตัวอมตะโฮโอ นกวายร่าง master สามารถเจาะได้หมดเลยนะครับ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เราทำนกวาย master นั่นเอง เอามาดูกันร่างธรรมดา หลักๆไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นทำ damage skill ต่างๆที่รีมา มันจะเป็นทำ damage แทบทุก skill เลย Passive มันจะเอื้อต่อทีมมืด แต่เราก็ไม่ได้เอาไปทีมมืดนะครับ นก Y มีสองท่าเนาะบินกับมืด เราจะเอาไปใส่ทีมบินแทน อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ อัพขึ้นร่าง master เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามารีวิวร่าง master กันเลย มารีวิวนก Y กันเลยนะครับ นี่ โอเค หลังจากเราอัพ master เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอยืมริบบิ้นจากโฮโอมาก่อนละกันริบบิ้นแชมป์เพื่อจะได้ทำให้รีวิวแบบอลังการยิ่งขึ้นแล้วก็ใส่เป็นเขี้ยวสองดาวนะครับ ก็จะมีเพิ่ม speed หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนเข้าเกม เอาจริงๆเราไม่ได้หวัง speed มันหรอก เพราะ speed มันน้อยมากดูสิ speed แค่ ห้าหมื่นแปดพัน เอง ตัวนี้นะครับเราจะไม่ได้เอามาเล่นเป็นตัว damage หลัก แต่ ช่อง Tul NT เนาะพอเราเอามารีวิวเราต้องเอามารีวิวเป็นตัว damage หลักก่อน แน่นอนเราใส่ดาวตีเบิลให้มันจะได้แบบว่าดูเลยนะครับ ตีแบบจุกๆ จะได้ดึงประสิทธิภาพนก Y master ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ มาดูกัน คุณสมบัติแรกใช้เป็นฮิตสามนะครับ ก็เป็นเพิ่ม damage ตอนโจมตี เอาจริงๆที่แนะนำก็จะมีฮิตสามแล้วก็ Strength นี่ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากเล่นเป็นตัว sup เลยก็ใช้เป็น Damnation Damnation ก็ได้นะครับ อ่ะ จริงๆคุณสมบัตินี้ก็ใช้ได้ ส่วนคุณสมบัติที่สอง ถ้าคนเล่นเป็นตัว damage หลัก ปกติเขาจะใช้เป็น Heavy Armor กันก็ทำให้เราถึกขึ้น แต่ ส่วนตัวใช้เป็น Shed Skin โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูสถานะผิดปกติ เจอ Black White บ่อย เจอพวกตัวที่ทำให้ติดสถานะนู้นนี้นั้น บ่อยก็เลยจะใช้เป็นความสามารถนี้ ส่วนถ้า ไม่เออจริงๆเล่นเป็นตัว sup ใช้เป็น Friend Guard ก็ได้ ถ้าให้แนะนำนะ Shed Skin Friend Guard อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่านก Y มันค่อนข้างบางมันโดน อะไรนิดหน่อยมันก็จะตายอยู่แล้วมันไม่ค่อยได้ใช้หรอก Cursed Body เนี่ย นอกจากจะยืนกับโฮโอแล้วให้มันโดนตีบ่อยๆ คุณสมบัตินี้ถึงได้ใช้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เอามายืนกับโฮโอก็ไม่แนะนำ ส่วนถ้าเล่นเป็นตัว damage หลัก นี่ Moxie แนะนำเป็น Moxie กับ ตัว Heavy Armor ทำให้เราถึกขึ้นส Moxie ก็จะทำให้เราแรงขึ้น ตัวนก Y นะครับ มีร่างต่อเป็นร่าง Resonance แต่ว่า จริงๆอะเราอะสมุดพอที่จะอัพร่าง Resonance เลย แต่ว่าเราเอาไปสุ่มดาว ตีเบิลหมดแล้ว จะบอกเลยนะครับที่สุ่มไปนะเกิน ห้าพัน สมุดได้แล้ว คือจริงๆเราจะได้ตัว Resonance ฟรีสักตัวหนึ่งเลย อาจจะเป็นตัวแดนซี่ไม่ก็นก Y ก็ได้แต่เราเลือกที่จะเอาไปสุ่ม ดาวตีเบิล เดี๋ยวต่อมาจะมีคลิปรีวิวสุ่มดาวตีเบิลนะครับ ดูสุ่มไป สิบแปด ครั้งมันคือ หนึ่งพันแปดร้อย สมุด ซึ่งเยอะมากไม่รวมครั้งก่อน แล้วก็ครั้งก่อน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 ที่หมดไปเยอะมากๆกับการสุ่มดาวตีเบิลแล้วมันไม่สมหวังนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สมหวังอีก spoil ก่อนเลยไม่สมหวังได้แต่ธาตุที่ไม่ได้เล่น อืม ต่อ skill นะครับ ก็เหมือนที่พูดไปเลย เมื่อมีตัวนก Y ในสถานเออในการต่อสู้ผลลด เอช พี จะล้างไม่ได้ ผลลด เอช พี ใช่ผลลด เอช พี แหละ ตัดเลือดอ่ะอ้าวเรียกตัดเลือดแล้วกัน ตัดเลือดของ Sucker Punch จะใช้ไม่ได้ แล้วก็มีเพิ่มความเสียหายให้โปเกมอนธาตุมืดต่างๆ แล้วก็มี buff นิดๆหน่อยๆให้ตัวเอง ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ หลักๆ คือทำให้ล้างผล Sucker Punch ไม่ได้ อ่า skill หากิน มีสอง skill หลักๆเลย หนึ่ง Sucker Punch คือสร้างความเสียหายธาตุมืดแล้วก็ลบ heal คือมันจะ heal ไม่ได้ว่าตัดเลือดนั่นเอง ก็คือทำให้โปเกมอนเขา heal ไม่ขึ้น ก็มีแค่นี้แหละ หลัก อันอื่นๆก็ไม่ค่อยได้ไปมองหรอก หลักๆมีตัดเลือดที่ผมใช้อะส่วนถ้าคนอื่นจะใช้เป็น damage ก็ สนตรงมันมีเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับโปเกมอนที่ติด debuff ก็ skill ตัดเลือดนับเป็น debuff skill มึนงงอะไรพวกนี้ติดแช่แข็งติดอะไรพวกนี้นับเป็น debuff หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้สร้าง damage ได้แรงขึ้นต่อศัตรูที่ติด debuff Oblivion Wing Oblivion Wing นะครับ ก็จะโจมตีดูด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย เอช พี แล้วก็ ถ้าโปเกมอนตัวไหนตายมันก็จะเพิ่มความเสียหายให้กับ skill นี้ แต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้แหละ อ่ะ ที่ต้องรีหลักๆสองอย่าง passive คือถ้าไม่รีนะ มันจะไม่ได้ตรงฝั่งศัตรูจะสามารถลบตัดเลือดเราได้ คือต้องรีอย่างน้อยเป็นสีฟ้าก็ยังดี กับ ulti เหมือนกัน สีฟ้าก็ยังดี ต้องมี ยังไงก็ต้องรีสอง skill นี้นะครับ ตรง passive กับ ulti แม้มันถ้าไม่รี ulti มันจะไม่ลบผลอมตะของโฮโอนะ ต้องรี เอามาดู skill ลึกลับนะครับ skill ลึกลับก็ ผมจะเล่นเป็นสายสะท้อนด้วย จะมีอะไรบ้างที่สำคัญหลักๆของนก Y หลักๆที่ต้องมี จิตวิญญาณต่อสู้ รวบรวมทำไมคือเราต้องการที่เราจะรีบ เปิดพอถึงที่เราเมื่อไหร่ ผมจะโยนเบอร์รี่ให้โยนเบอร์รี่มันชื่อเบอร์รี่อะไรเนาะ ลำบากต้องมาหาเบอร์รี่แป๊บนึง นี่ Leppa Berry นะครับ ผมจะยืนโยน Leppa Berry ให้ คือมันจะเพิ่มความโกรธ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ def def แล้วก็ special def ให้ทั้งทีม หลักๆเราต้องการเพิ่มความโกรธ เพื่อที่พอถึง turn มันปุ๊บ มันจะได้ยิง ulti ใส่ อมตะของโฮโอ แล้วให้อมตะโฮแตก ภายในครั้งแรกที่มันได้ขยับตัวนะครับ นี่คือเป้าหมายหลักของผมคือยิง ulti ใส่อมตะโฮโอ ไหนๆมันจะตัดเลือดแล้วก็เลย ว่าน่าสนใจคือเอามาสะท้อน สะท้อนทั้งสองอันก็เลยใส่เข้าไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็ใส่เป็นปกติอยู่แล้ว อันนี้เผื่อ passive เรายังไม่ทำงาน เราก็จะใช้ชำระล้างนี้ช่วยได้ ติดคริเป็น basic heal เออสังเคราะห์แสงเป็น basic อยู่แล้วนะครับ พวกนี้ แต่ที่ใส่ เป็นไฮไลท์ก็จะมีสะท้อนกับ Hedgehog อาวุธใส่เป็นเขี้ยวสองดาว จริงๆจะใส่เป็น เป็นอะไรดี อันนี้ก็ได้นะครับ Power Scarf สองดาว แต่ถ้าเราอัพร่าง Resonance มันมี นี่นี่ถ้าเราอัพร่าง Resonance นะครับ มันจะมีอาวุธเฉพาะตัวของมันเลย ชื่อ Cocoon of Destruction นะครับ บวกเก้าก็จะทำให้เพิ่มพลังโจมตีลด เอช พี สอดคล้องลดผลการฮิล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าเราอัพร่าง Resonance เราควรจะมี แต่ถ้าเรายังไม่เป็น Resonance อาวุธนี้จะเป็นขยะทันที เราจะยังใช้ไม่ได้ แล้วผมคิดว่ายังไม่ ส่วนตัวยังไม่อัพเร็วๆนี้แน่นอน น่าจะอีกนาน ก็เลยยังไม่ซื้อ แต่ในอนาคตถ้าสมมติ จะอัพ Resonance ก็น่าจะต้องซื้อแหละครับ เราจะอัพสองดาวด้วย เห็นว่ามันจะมีความสามารถพิเศษเหมือนกับของอาวุธของไว้ที่มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นคุณสมบัติที่สาม คุณสมบัติที่สี่ให้ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยถ้าอัพร่าง Resonance นะ ส่วนเครื่องประดับนะครับ ใส่เป็น Persistent หรือว่าประดับเพิ่มโกรธนั่นเอง ทำไมก็ตามที่พูดไปเลย อยากให้มันใช้ ulti เร็วๆ หลักๆ คือใช้ ulti บ่อยๆ ใช้ ulti ตัดอมตะโฮโอแค่นั้น เป้าหมายหลัก เป้าหมายเดียว ตัดอมตะโฮโอ ไปกันต่อฝึกเราก็บวกไปยี่สิบห้า เหมือนเดิมไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมเลย เหมือนเดิม ยังไม่อัพหรอก <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวตัวเสร็จแล้ว นี่ ให้ดูดาวตีเบิล ใส่ดาวตีเบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า ปิ้ง มามาดูในเกมแรกนะครับ ก็ อ่า ดาวตีเบิลติด ติดอีกแล้ว ติดอีก โอเค ติดสามรอบนะครับ ต่อมาเป็นเทิร์นใต้ดิน แล้วก็ ตัวโซลักเดี๋ยวเราดูกันสักสองเกมก็น่าจะพอแล้วล่ะ โอเค เข้าโดนสะท้อนตาย นี่ นี่แหละผลของสะท้อน จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมแรกอย่างรวดเร็วเลย คนต่อมา เขาได้เปิดก่อน อมตะ ของชอบของนกวายเลยอมตะเนี่ย ดูซิจะติดอีกไหม โอเค โอเค ที่ยังไม่กดอมตะเลยเพราะว่ารอเลือดแบบน้อยๆก่อนแล้วค่อยใช้อมตะ ใช้อันติยิงอมตะทะลุนะครับ อ่าเกือบตาย ดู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  ปิ้ว ทั้งๆที่เขามีอัมอัมเออ skill ulti ของโฮโออยู่นะครับ แทนที่เขาจะมีชีวิตรอดอีกตั้งหลาย turn แต่เขาก็โดนยิงทะลุตาย ตัวทาปูเลเล่ก็เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายเดียนซี่ ลาก่อน อ่ะทุกคนคิดว่ามันเก่งไหมคุ้มค่าไหม มันจะเปลี่ยน meta ที่เอามาจัดการกับโฮโอได้ไหม อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย